คุณผู้ชมที่จังหวัดตรังเนี่ยมีอีกหนึ่งอุบัติเหตุนะครับ อันนี้เป็นเก๋งที่ไปพุ่งข้ามเกาะกลางถนน แล้วพอข้ามไปปุ๊บปรากฏว่าไปประสานงากับรถที่มาอีกทางหนึ่งนะฮะเป็นรถตู้ครับ คุณผู้ชมฮะพอชนปุ๊บเนี่ยรถตู้อีกคัน ตามมาแล้วทับ ทางฝั่งรถเนี่ยซ้ำอีกทีหนึ่งนะฮะคือเอาอุบัติเหตุก่อนนะฮะอุบัติเหตุเบื้องต้นเนี่ยมีคนตายนะครับตาย1เจ็บ2นะฮะแต่ประเด็นมันไม่ได้จบแค่อุบัติเหตุแล้วมีคนตายนะครับเพราะรถตู้คันที่ตามมาซ้ำเนี่ยชนซ้ำเนี่ยจนมีคนตาย คุณผู้ชมฮะหาคนขับไม่เจอนะครับ คนขับหนีจากจุดเกิดเหตุแล้วเจ้าหน้าที่พยายามจะไปตรวจสอบรถตู้คันดังกล่าวเนี่ยปรากฏว่าโอ้โหท้ายรถขนบุหรี่เถื่อนเต็มคันเลยทีเดียวนะฮะตำรวจสภ.เมืองตรังไปตรวจสอบอุบัติเหตุนี้นะครับแล้วกลายเป็นว่าเดี๋ยวตำรวจต้องขยายผลเพิ่มเติมจุดเกิดเหตุคือตรงถนนสายตรังปะเหลียนนะครับในพื้นที่ตำบลโคกหล่ออำเภอเมืองจังหวัดตรังนะครับ เก๋ง ข้ามเกาะกลางไปประสานงากับรถอีกคันพอชนเสร็จปั๊บรถตู้คันที่ขนบุหรี่เถื่อนเนี่ยเต็มรถเลยนะฮะตามซ้ำอีกทีโอ้โหเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับทางฝั่งเก๋งที่มีคนตายเนี่ยเห็นบอกว่าเบื้องต้นนะฮะ มีชายอายุประมาณ60 ปีเนี่ยได้รับบาดเจ็บส่วนผู้โดยสารอีกคนหนึ่งก็คือเป็นชายวัย60 ปีเช่นเดียวกันคนนี้ทราบชื่อแล้วคือนายชอบนะครับอาการสาหัสไม่มีชีพจรนะฮะเจ้าหน้าที่ก็พยายามจะ CPR แล้วแต่ท้ายที่สุดยื้อชีวิตไว้ไม่ได้นะครับไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล คุณผู้ชมครับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เดี๋ยวตำรวจจะมีการขยายผลต่อนะฮะว่าไอ้รถตู้คันนี้ที่ชนซ้ำแล้วทำให้เขาตายเนี่ยโอ้โหไปขนบุหรี่เถื่อนมายังไงนะฮะยังตามหาคนขับไม่เจอในตอนนี้นะครับ